จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแฟนลากคนที่ห่างหายจากเกมนี้มาเป็นปีๆกลับมาเล่นใหม่ แถม ยังเล่นฮีโร่ตัวใหม่ด้วย ไม่รู้หาหิวอะไรเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเล่นยังไงเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้คือ buff อะไรอะทำไมคาถาเรืองแสงอะ <laughs> ทำไมคาถาเรืองแสงอะมันทำอะไรได้ เอางั้นเลยนะ เพื่อนเราก็ใจเด็ดเกิน โอ้ย ทำไม <laughs> เขากลับเลนกลางแล้ว อ๋อมันจะ mark จุดไว้ให้เลย ชึบอ๋อ ถึงกับอ๋อละ โอเค skill <laughs> แม่เขาเรียนรู้อยู่ใจเย็นๆ เล่นอะไรกันเนี่ย ไม่บอกก็แย่แล้ว ไม่ดู map กันหรอคะ อะไรเนี่ย มันเล่นอะไรกันอะ เดี๋ยว ที่เราเป็นอะไรกันอะง่วงเหรอ เข้าใจแหละว่าตอนนี้จะตี 1แล้วอะน่าจะง่วงกันแหละ คือเล่นอยู่กับอะไรครับนี่ เหมือนบอทมากเลยนะแต่มันไม่ใช่ใช่ไหม ในแรงนี้มันเป็นอย่างนี้แล้ว เนี่ย อยู่ก็เดินเข้ามา ไม่น่าใช่ใช่ปะ มาฮะ ว่าจะเล่นเกมสุดท้ายแล้ว พอแล้วตานี้ ตอนนี้เป็น ไฮโล offlane นะครับผม เรามากับไฮโล offlane นะว่าเดี๋ยวมาแข่ง <laughs> จะไปกลางให้นะครับแล้ว ก็เป็นทีมที่ โอเคครับโอเค คือเราเจอ อาเลนครับอาเลน มาครับวัดอาเลน 1-1 เอ้ยโดนไปก่อนหนึ่งครั้งครับ เราเล่นระยะได้นะชิวๆเลย นี่เป็นไงกดโอ้โห โคตรแรง โคตรแรง กดยับยับกดสุดๆกด อาเลนมันแบบเป้านิ่งเลยอะ ฮะเดี๋ยว ทำอะไรกันน้อง เลนบนทำอะไรกันครับ แจกแบบนี้ไม่ดีเลยนะ แจกแบบนี้ไม่ดีนะครับ เขาพุ่งกระโดดอะ ชึบ ไม่ออกมาเลยฮะ อาเลนไม่ได้หายนะอยู่ในพุ่มเหมือนเดิมนะครับ แล้วพี่แกไม่กะจะออกมาเลยหรือ ออกมาแล้ว ชึก <laughs> รังแกจัด อาชึก <laughs> How to รังแกอาเลน วิ่งกลับบ้านไปแล้วบ้างนะ น่าจะวิ่งกลับบ้านไปแล้วครับ เราก็น่าจะฟรีเลยจังหวะนี้ รองเท้ารถกูดาวมาละ ในเวลา skill รัวๆในเวลา skill ดึงรัวๆแล้ว อยากไปช่วยอยู่นะแต่ ติดอะไรเดี๋ยว <laughs> โอ้โธ่ warp ไปก็ยังไม่ได้นะครับยัง warp ไม่ได้นะ เฮ้ยชึกไม่โดน สภาพ อยากไปอยู่นะ ข้างบนเขาดูแบบน่าหนุกจังเลยอะ ผมเซตจุด warp ก่อนครับ ถึงเราจะ warp ได้อยู่แล้วก็เถอะ ชึก ชึก <laughs> สงสารนะ สงสารนาเลนนะครับ เอ้ย คือแบบไม่มีที่ยืนอะ offlane อย่างนี้ offlane อย่างนี้ไม่มีที่ยืนครับ บอกเลย ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีที่ยืนนะจ๊ะ ล็อกเป้าด้วยนะ180 องศาเลยนะครับ รอบตัวเลยนะ คือแบบ อันนี้คือความโกงแบบโกงจัด อาเลนอาจจะเล่นไม่เป็นด้วยแหละ ก็เลยแบบไม่รู้จังหวะเข้าเราด้วยนะครับ ใช่ ใช่แหละ เข้าบ้านแล้วอันนี้ป้อมอ่ะ เอ๋ เอ๋ มาดิครับ มาดิ มาดิครับ โดนอันติสวน ก็เอาเรื่องอยู่นะ เสียดายเลยช็อตเมื่อกี้ เราไม่ได้เอา EQ มาครับ เป็น flicker เล่นเราเหงาจัดอะ ไปแก๊งหน่อยละ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะนะ โอ้ย ผมมาแล้วครับ มาช่วยแล้ว ผมมาฟาร์มตังค์ ผมมาเอาตังค์แล้วครับ มาฟาร์มตังค์แล้วครับผม โอ้โห โดนตัน คิวซิกเพื่อน ตายครับ โอ้โห โดดแก๊กดึงดูด 3 วิครับ 3 วิชิวๆครับ ลาก่อน <laughs> หลงๆลืมๆแล้วเราเนี่ย แล้วทำอะไรก่อน <laughs> คงจะง่วงแล้วครับ เจอคนง่วงแล้ว กลับบ้านดีกว่าเนาะ คือเราไร้ประโยชน์มากเลยตอนเนี้ย รู้สึกไร้ประโยชน์จัดเลยอะ เอา เดี๋ยวนะ ทำอะไรกันนะ เฮ้ย เดี๋ยว สนิท อุ้ย เรียบร้อย ตาย มาแกงยังแบกครับ มาแกง แรงอย่างนี้ก็ต้องแบกได้อยู่แล้วเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เทวดาครับ เราไม่มีตัวยืนอะ ถึงไหม โอ้โห 3 ตัว ลืมๆเลย ลืมๆเลย แก๊กจะดึงครับ แก๊กจะดึง แก๊กเตรียมดึง อ้าว <laughs> โอ้โห มาแล้วครับ คิกซิก คิกซิกจังหวะนี้ ดูดบัตเตอร์ไฟมา ผมเข้าครับ ไม่เข้าแล้ว <laughs> รู้สึกว่าจะ โอ้โห โดดแล้วครับ โดดแล้ว โดดแล้ว ตีระยะไกล ระยะประชิด พุ่งฟัน สวยครับ โอเค โอเคครับโอเคโอเคแหละ ช่วยครับขอตังค์นะครับขอตังค์เลนกลางเลยแล้วกัน <laughs> มาแกงตังค์เยอะละ ผมคิดอย่างนี้ไม่ได้นะผมคิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ mage เราต้องเกิดนะแต่เราก็ mage ดีกว่า ตีกลางให้ครับเดี๋ยวผมถ่ายป้อมให้ <laughs> มาที่ offlane ที่ดีกันถ่ายป้อม ในขณะที่เพื่อนกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ แล้วทำไมแวนถึงไปไกลขนาดนั้นได้ปะได้ สู้ๆเพื่อน คิดว่าลูก เพื่อนผมไหว แล้วแกคือโอ้โหบัตมา ว่าแล้วใช่ โอ้โหไม่ทัน ตัดภาพมาอีกทีเราก็คุยกับรักม่วงแล้วนะครับผม อ้าวแล้วมันไม่ เพื่อนเราทำ อะไรอยู่หนอ แต่เราก็โทษเพื่อนไม่ได้นะครับเราโทษเพื่อนไม่ได้เพราะว่าเราก็ไปตายโง่เหมือนกัน <laughs> เราตายโง่เหมือนกันนะตอนนี้มาแกงแบกจัดทำไมเราโจรอย่างนี้วะเนี่ย โอ้เทล คือเดี๋ยว ไม่คิดจะตีป้อมกันหน่อยเลย ไม่คิดจะตีป้อมกันหน่อยแล้วครับ โอ้ย อะไรก็เอาเรื่องอย่างนะโดดใส่ผมอย่างเดียวเลย <laughs> อะไรแบบ มุ่งจัด หรือเปล่าไม่รู้ ข้อเสียของ ไฮโลเรานะครับ <laughs> น้องจะบางนิดนึงเนาะ แต่ก็ถ้าเล่นดีๆก็เก่งนะครับถ้าเกมนำๆนี่แบบ เกิดเลยเซตจุดเกิดใหม่ครับ ปึ๊บไปเปิดร่องไปก่อน เปิดน้ำร่องครับผม skill หนึ่ง ช่วงต้นเกมก็เข้าระยะประชิดได้อยู่แหละแต่ late นี่คือไม่ไหวอะเข้าไม่ได้เลย เน้นอย่างนี้อย่างเดียวครับ แล้วมันแรงจังวะเนี่ย คือทุกคนเห็นแบบตอนนี้ไหมครับตอนนี้เพื่อนกำลังหามาออยู่เลนล่างนะครับทั้งที่ไอ้สองตัวนั้นมันกำลังดันบนมานะครับทุกคนเห็นไหม แล้วทุกคนเห็นไหมครับเพื่อนจะไปบวกกลางนะทุกคนดูนะครับเพื่อน จะไปบวกกลางนะเพื่อนจะไม่มาการป้อมนะครับ ยอดจริงๆครับแรงแพลตินัม แพลตินัมก็อย่างนี้นะครับปกติ มันเป็นอย่างนี้ปกติอยู่ละเทลเข้าหลังครับผม last shot ครับ <laughs> last shot ครับนิ่มๆเลยเหรอ เอาเพื่อนนำไหลมาแข้งเอาอีไปบวกอย่างนั้นแล้วก็แตกหมดสิครับ เรียบร้อย ไม่เหลือครับไม่เหลือ ว่าแต่คนอื่นไม่ได้ครับเราเดินไปทำไมครับ โอเค ตอนนี้บัตเตอร์ไฟอีกฝั่งเกิดมากนะครับเกิดแบบโคตรเกิดเลยอะแล้วดูสภาพต่างทีมเรา แล้วดูเพื่อนไปบวกครับ มันก็นะครับนี่ครับ This is rank Platinum คือ ใครที่อยู่ rank บนๆก็ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไงแต่ rank Platinum เป็นอย่างนี้ครับ คือสู้ไม่ได้ก็วิ่งเข้าชนอย่างเดียวครับทุกคนเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม คือเราสู้ไม่ได้นะเรารู้อยู่นะครับว่าสู้ไม่ได้นะแต่คือแบบ วิ่งบวกนะวิ่งชนนะ วิ่งชนนะครับวิ่งบวกนะ โอ้โหเหลือจะเชื่อ ก็คือไปแต่ นะแล้วแวนมาเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้นะครับ คือเราเข้าไปเราก็ตายนะเราตายฟรีนะบัตเตอร์ไฟก็อยู่ครับอยู่ทุกคนน่ะ ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากอย่างนี้ ทำอะไรไม่ได้จริง อย่างน้อยๆก็ต่อเล็กต่อน้อยไปก่อนไม่ได้นะครับ แล้วก็เข้าใกล้ไม่ได้จริง ไม่ถึงนะเมื่อกี้ไม่ถึงนะ อันนี้ฝั่งน่าจะ ใช่เขาน่าจะเอา dark ก็แหละ แล้วก็ทำอะไรมากไม่ได้นี่ครับแล้วก็ต้องการบ้านนะ คือถ้าเราจะไปแย่งแล้วเราตายห่าหมดเนี่ยคือ มันไม่คุ้มนะเพื่อนนะ นั่นไงเรียบร้อยตาย เห็นไหมครับ เราสู้ไม่ได้เว้ยเราต้องใช้ป้อมช่วยแล้วเราก็ฟาร์มตังก่อนแล้วให้มัน late อันนี้ก็จะแบบ นี่คือเราเข้าสู่ช่วงบ่นแล้วใช่ปะ ผมบ่นยับเลยตอนเนี้ย ผมบ่นยับยับละ ไอ้คลิกสีถอยเพื่อนไปทำอะไรนะ กันบ้าดี แล้วก็ตายหรอกแหลมขนาดนั้นนะ เฮ้ย ชึบชุบ สวยครับรวบได้สวย รวบ ชิดเฉียดก็จะตายแล้วอะบัตเตอร์ไฟอะ คือแบบชิด วิ่งเฉียดคือจะตายแล้วอะ เกินไป เซตจุดเกิดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มา สวยครับ โดดสวยลาดสวยครับ ลาดสวยมาก ลาดอีกช็อตหนึ่งโอเค เฮ้ยโดนดูด ลาดสวยมากครับโอ้โหการลาดช็อตจังหวะนี้ <laughs> สเต็ปลาดช็อต by ไฮโล นะครับในเมื่อเราฆ่าศัตรูหมดเราก็ต้องสวนนี่ครับเนี่ยมันต้องเล่นอย่างนี้เพื่อนไม่ใช่วิ่งไปบวกอย่างเดียวแฟนว่าไฮก็ทำอะไรก็ปล่อยเข้าไป เราก็ปล่อยกันป้อมให้คนนึง เราคีบรถช้าจังวะเนี่ย นี่ไงวาไฮมาละ วาไฮมาอย่างนี้แล้ว ก็นะครับวาไฮเขารวยอะนะทุกคนดูตังวาไฮกับตังเราก่อนนะ เขาอ้างอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเราสู้ไม่ไหว จริง ดูครับผมเปิดให้ดูเลยทุกคนดูตังอีกฝั่งนะครับผมแล้วทุกคนดูตังฝั่งเรานะครับ โอเคเทลลอยป้อมครับผมลอยบ้านยิงบ้านสิทำไรอ่ะ ปั่นดีเนาะ ไม่ต้องถอยลอยบ้านไปเลย คลิกสิกันไป <laughs> กัน ผมมาผมอยู่ผมเกิดการบ้านให้ มา การบ้านให้ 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 การบ้านให้ครับ การบ้านให้ การบ้านให้การบ้านให้ การบ้านให้ครับ การบ้านให้ครับพี่น้อง แล้วรอ อันตีมาไงจังหวะนี้ไงโยนปลาไงปลาขวานไง last shot อีกครั้งไง ไปครับลุย นิโก้ เอาดักที่ป้อม <laughs> ดักที่บ้านอยู่ไม่เห็น ไปไปไปสนิทเราว่าไฮเขาดู ว่าไฮเขาดูจะไม่สนอะไรจริงนะ แล้วแต่จะไปอะไรครับผมดัดบ้านอย่างเดียว อยากยัดบ้านแล้วตอนนี้ไม่ไหวละ ไม่ไหวละไม่น่าทันแน่เลยอะสภาพเนี้ย โห ว่าต้อง อันนี้มีสักหน่อยละ ต้องรอสวนอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยแต่วาไฮเขาตายนะ รวมดิเพื่อน รวมดิ วาไฮเขาตายอะรวมดิ สภาพทีมอย่างนี้ไปคลิกสิเหรอ รวมดิ มารวมครับมารวมครับ แล้วเป็นจุเอาให้ เนี่ย เอาเนี่ยเอาคลิกสิเนี่ย โอ้โห support carry เดินอยู่ดุ่มๆไม่เข้านะครับเข้า support นะครับ <laughs> จังหวะนี้บัตเตอร์พายเข้า เราออกมาไกลๆครับผมเราออกมาไกลๆเรา poke เรื่อยๆครับเรา poke เรื่อยๆ เราไม่เน้นบวกครับเราไม่เน้นบวกระยะใกล้ครับถ้าเราสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราสู้ไม่ได้เราไม่เข้าใกล้นะครับเราไม่เข้าใกล้จริงนะ เป็นไงชิลครับผมชิล ไปครับ ตายไปซะตาเรานี่ตาย ฮะ ถอยเพื่อที่บ้านดิ ที่บ้านดิเพื่อนเขาตายหมดถอยทำเพื่อน โอ้ยปวดหัวครับปวดหัวกับทีมเราจริงๆนะ แล้วบ้านเราแตกด้วยครับจังหวะนี้ ตีบ้านจบเลย นั่นแหละ เข้าไป เนี่ยเราค่อยถอย ทำดีครับทำดีมากนะครับ ทำไรอ่ะ กลับบ้านสิเพื่อนหิวเลือด <laughs> <laughs> คือ อ๋อเขาฟาร์มตังอยู่นะครับมาแกงต้องการตังนะครับมาแกงฟาร์มตังอยู่โอเคก็ โอเคครับฟาร์มตังฟาร์มเลือดด้วยก็โอเคครับก็โอเคอยู่ไปเราตี dark กันดีกว่าอีกฝ่ายไม่สนใจเราเราก็ตี dark ครับ แต่มีวอลไฮนะเลนกลางเพียบนะเพื่อนนะ เราจะฝืนเราฝืนได้เราฝืนไหวฝืนเราถอย ฝืนเราถอยคือดีนะครับไม่บวกนะ ฝืนแล้ว โอเคครับอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ โอเค แล้วเราก็ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนคิดว่ามาแกงกับ MVP ครับ แต่ป้อมเราหายหมดแล้วอ่ะ <laughs> คือเล่นอะไรกันอะถามจริงนะ ทุกคนกำลังเล่นอะไรกันอยู่ครับ คือเล่นเกมเดียวกันกับผมไว้เนี่ย นี่คือมันเกมเกมฆ่ากันใช่ไหมไม่ใช่เกมตีบ้านใช่ปะ แต่คือแบบบ้านเราบ้านหายหมดเลยนะคือแบบจากเราได้เปรียบนะ จากเราได้เปรียบลงป้อมนะครับแค่เราเล่นเนี่ยฉลาดหน่อยนะครับเล่นหลังป้อมหน่อยนะคือเงินเราไม่สู้นะครับ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ผม ห่างหายจาก ROV ไปนานมาก คือถ้าแฟนผมไม่ชวนกลับมาเล่นนะมันไม่ โอ้ย โอ้ยไอ้ตุ๊ตาตุ่มติ๋มต่อมต่ำเนี่ยก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะ โหดกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเพื่อนทำไรอ่ะโอเค อย่างน้อยๆมาแกงเราก็แบกอยู่นะครับมาแกงเราโอ้โหโดนทะเลนโดดอย่างนั้น ชิบหายละมันถอย ถอยได้ไหม ถอยไปไหม ถอยไปไหม คิสิกถอยได้ครับคิสิกถอยได้อยู่ คิสิกอ้าวแก๊กโดดอย่างนี้ เราปาอาเลนอย่างเดียวครับ เรามุ่งอาเลนครับ สวย ลาช็อตได้สวยมากเพื่อน สวยไปจบลุย เอาตรงๆก็ทอมเหมือนกันนะไอ้3ตัวเนี่ย ไปจบบนไป จบบนไหม เพื่อนจบบนไหม จบบนกัน มาให้เกิดอ่ะเพื่อน ทำไรอยู่เนี่ยเราอ่ะ จบบน ไม่ใช่จบบนดิจบล่าง เขาเกิดหมดแล้วอะเพื่อน เอาจริงนะเขาเกิดหมดแล้วอะ <laughs> ไม่มีใครขยับไม่มีใครทำอะไรเลยครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เราไม่เป็นไรอยู่แล้วครับเราชิลเราเล่นเกมเพื่อความสนุกสนานเนอะเราไม่เครียดเราไม่อะไร ก็ มันก็จบล่างได้อะเพื่อน เห็น creep ล่างไหม เห็น creep ล่างไหมครับ มันนะ creep ล่างคือมันดันสุดอะทุกคนเห็นไหมครับ เนาะ เดี๋ยวถ้าจะเอาจริงๆก็รวมดีครับ นี่เราคงจิตอะไรเนี่ย RoV เป็นเกมสบายชิวๆครับ แล้วก็ถ้ามีตัวแหลมมาแบบนี้ สวยครับผม สวยครับ สวยครับผม เราจ่าย damage อยู่ข้างหลังอย่างเดียวครับ เราไม่สนอะไรครับ เมื่อทุกคนหายหมดเราก็เข้าประชิดครับผม จบฮะ จบครับ จบไป ไอ้มันจบไปดิ มันจบไป อุ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น ก็แค่เนี้ยแล้ว ก็นะครับ ประสบการณ์ rank Platinum มันก็อย่างนี้นะครับ คือมันเล่นยากนะครับ มันไม่ใช่เกม 5v5 เหมือน rank สูงๆไง ถ้า rank สูงๆคือแบบเขาเดินเกมเป็นเขาเล่นเป็นไง แต่ถ้า rank ต่ำๆมันก็ ทุกคนรู้จักคำว่า <laughs> อย่างน้อยๆก็ต้องเป็น 3v8 เอาไป 3v7 อะ <laughs> อะไรมาไหวกัน โอเค เกมนี้มาแกงน่าจะ MVP นะครับ คือผมสู้ไม่ได้นะ สกอร์พี่แกก็โหดเกินนะครับ อ้าวเรา MVP เหรอ ยังไงวะเนี่ย ยังไงก่อน แล้วก็ค้าง <laughs> แล้วก็ค้างครับผม นี่คือ แมตช์ rank ของ Platinum นะครับ Platinum 5 นะครับผม ก็เป็นอะไรที่หื่นขึ้นคอนะ คือมันเป็น rank ที่นรกนะครับ rank Platinum นะ ผมขอแนะนำนะครับสำหรับคนที่ เล่นเกมนี้เป็นนะครับ rank Platinum คือ rank นรก rank หนึ่งนะครับ มาได้ที่3นี่หว่า MVP คิสิครับผม อ๋อ damage เรา MVP ป่ะ เรา damage เยอะสุดใช่ไหม ดูยังไงแล้วเนี่ย damage เราเยอะสุดครับผม 29% เนาะ โอเค เรา quadra kill ไปด้วยนะครับ โอเค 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 ผมว่าผมไม่ไหวละกัน <laughs> ขอตัวไปพักก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพัฒนาสีอยู่ครับผม ไม่ไหวจริง